Spoil ครั้งที่ สอง ของวันพีซในตอนที่ หนึ่งพันสี่สิบเก้า ไคโดในวัยเด็กถูกขายให้กับรัฐบาลโลกหรือว่ากองทัพเรือ แล้วก็ไคโดเนี่ยรู้ว่าจอยบอยเนี่ยเป็นใคร จะเป็นยังไงนะเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า
คำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหา spoil ถ้าใครไม่ชอบการ spoil สามารถกดปิดคลิปนี้ไปได้เลย แต่ถ้าใครชอบการ spoil หรือว่าไม่ได้มีติดอะไรก็สามารถดูคลิปนี้ต่อไปได้นะจ๊ะ
เอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง เก้าสองเก้าแปด Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมา spoil ครั้งที่สองนะครับเกี่ยวกับมังงะวันพีซนะครับในตอนที่ หนึ่งพันสี่สิบเก้า ซึ่งถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยถ้ากดกันแล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันได้เลยซึ่งอย่างที่ทุกคนรู้กันดีนะครับว่าชื่อตอนนี้เนี่ยก็คือโลกที่เราเนี่ยควรปรารถนาซึ่งตัวของนิจิแล้วก็ยงจิที่อยู่ในหนังสือเนี่ยจู่ๆก็มีคนเนี่ยมาเผาหนังสือนะครับแล้วก็มีการย้อนอดีตของไคโดซึ่งณตอนนี้เนี่ยจะมีการเพิ่มข้อมูลขึ้นมาตรงที่ว่าไคโดเนี่ยแสดงเป็นเด็กนะครับผมหรือว่าปรากฏไคโดตอนเป็นเด็กอายุแปดขวบนะครับในอาณาจักรวอชก้านั่นเองนะครับผมประเทศของเขาหรือว่าอาณาจักรของเขาเนี่ยพยายามขายไคโดให้กับพวกทหารเรือแต่ไคโดเนี่ยหนีไปได้นะครับแล้วก็ได้มีการตัดมาที่ไคโดตอนอายุสิบห้านะครับที่เขาเนี่ยกำลังอาละวาดอยู่ที่เกาะฮาจิโนสึนั่นเองนะครับซึ่งเป็นเกาะที่หนวดดำเนี่ยปักหลักอยู่ณตอนนี้นะครับผมแล้วก็ได้มีการตัดไปที่กลุ่มโจรสลัดล็อกนั่นเองนะครับที่ได้มีการขึ้นเกาะนี้มาไคโดเนี่ยได้พบกับหนวดขาวในวัยหนุ่มนะครับผมที่บอกว่าตัวของกัปตันล็อกของเขาเนี่ยต้องการที่จะพบกับไคโดนั่นเองซึ่งในตอนนี้เนี่ยเราจะไม่ได้เห็นหน้าค่าตาของล็อกนะครับผมและไคโดเนี่ยก็ถูกเลือกให้เป็นเด็กฝึกงานนะครับหรือว่าเด็กฝึกหัดบนเรือกลุ่มโจรสลัดล็อกนั่นเองนะครับแล้วก็มีคุณยายนะครับของตระกูลคุโรซึมินะครับที่มีชื่อว่าฮิกุรุชิเนี่ยที่เป็นที่ปรึกษาของโอโรจิเนี่ยได้เชิญไคโดนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นการเปิดเผยแล้วเนาะว่าตัวของยายแก่คุโรซึมิเนี่ยเคยอยู่กับพวกล็อกนั่นเองนะครับผมแล้วก็ได้มีการตัดไปที่ไคโดแล้วก็คิงนะครับผมซึ่งในฉากนั้นเนี่ยตัวของไคโดเนี่ยได้มีการพูดกับคิงไปนะครับว่าเขาเนี่ยรู้ว่าจอยบอยคือใครพอหลังจากที่ไคโดได้มีการพูดกับคิงแบบนี้แล้วเนี่ยก็ได้มีการตัดมาที่ไทม์ไลน์ปัจจุบันนะครับเดนจิโร่เนี่ยได้กอดฮิโยริน้ำเนี่ยจากโอนิงาชิมะนะครับผมที่ไลโซปล่อยออกมาเนี่ยออกจากนอกปราสาทนะครับผมแล้วก็เมฆเปลวเพลิงที่อุ้มโอนิงาชิมะอยู่เนี่ยก็หายไปโมโมะเนี่ยก็เริ่มที่จะทำเมฆเปลวเพลิงของตัวเองขึ้นมานั่นเองนะครับนี่ก็คือข้อมูลที่ทุกคนเนี่ยรู้กันเมื่อตอน spoil ครั้งแรกแล้วก็ในตอนนี้เนี่ยตัวของลูฟี่ได้ชกไคโดนะครับไคโดเนี่ยได้ตกลงไปสู่เมืองหลวงนะครับผมแล้วก็รำลึกความหลังนะครับผมยังคงดำเนินต่อไปนั่นเองนะครับคิงเนี่ยได้พูดขึ้นมาแล้วใครล่ะไคโดเนี่ยจึงได้พูดต่อนะครับว่าผู้ที่จะเอาชนะเขาได้นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยตัวของคิงเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมาต่อนะครับว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเขาคงไม่ได้ปรากฏตัวขึ้นแล้วก็โอนิงาชิมะเนี่ย ตกลงใกล้เมืองหลวงนั่นเองนะครับโมโมโนสุเกะเนี่ยตกสู่เมืองหลวงดอกไม้นะครับผมแล้วก็ได้มีการเขียนไว้นะครับว่าหยุดสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับนี่ก็คือการเปิดเผยครั้งที่สองนะครับของ spoil ในครั้งนี้ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยเราจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าประเทศของไคโดเนี่ยพยายามที่จะขายเขานะครับซึ่งแน่นอนว่าไคโดเนี่ยน่าจะเป็นตัวแสบในอาณาจักรวอดก้าน่าดูเลยนะครับแถมยังขึ้นไปอาละวาดบนเกาะฮาจิโนสึด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่แข็งแกร่งตั้งแต่วัยเด็กเลยนะครับและเราจะเห็นว่าในการย้อนอดีตครั้งนี้เนี่ยตัวของไคโดเนี่ยได้มีการพูดขึ้นมาด้วยนะครับว่าเขาเนี่ยรู้ว่าจอยบอยคือใครนะครับแต่จริงๆเนี่ยเขาไม่ได้รู้หรอกว่าเฮ้ยจอยบอยเนี่ยคือลูฟี่หรือเปล่าหรือว่าคนนู้นคนนี้หรือเปล่าเขาแค่รู้ว่าจอยบอยเนี่ยคือคนที่จะเอาชนะเขาได้เท่านั้นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าพาสับสนงงงวยกันไปหมดนะครับสำหรับไคโดในตอนนี้แต่สิ่งที่ได้มีการเปิดเผยออกมาใน spoil ครั้งนี้นั่นก็คือยายแก่นะครับผมที่เป็นที่ปรึกษาให้กับโอโรจิหรือว่าเป็นคนเก่าคนแก่ของตระกูลคุโรซึมิเนี่ยอย่างที่เราเคยทำคลิปเกี่ยวกับผลปีศาจนะครับว่าที่มาของผลปีศาจสายโซออนนะครับพันสัตว์มายาเนี่ยส่วนใหญ่น่าจะมาจากที่เกาะก็อดวัลเล่นะครับแล้วในคลิปนั้นเนี่ยเราได้มีการคาดการณ์ด้วยนะครับว่ายายแก่คนนี้เนี่ยน่าจะเป็นคนที่เคยอยู่กับกลุ่มโจรสลัดล็อกนะครับหรือว่าใกล้ชิดนั่นเองเพราะว่าได้มีการปรากฏหน้านะครับที่คล้ายคลึงของราชสีห์ทองคำชิกินะครับในวัยหนุ่มนะครับที่ตัวป้าคนนี้เนี่ยเขาไปสัมผัสนะครับแล้วก็สามารถเลียนแบบรูปร่างหน้าตาได้นั่นเองนะครับผมซึ่งใน spoil ครั้งนี้นะครับตัวป้าแกเองเนี่ยก็เป็นคนในอดีตของไคโดด้วยนะครับก็ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นหนึ่งในกลุ่มล็อกหรือเปล่านะครับผมอาจจะเป็นคำใบ้เล็กๆนั่นเองซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์มากนะครับแต่ก็ต้องรอดูตัวเต็มกันอีกทีนึงนะครับว่ามันจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเพราะว่าใน spoil เนี่ยอาจจะมีผิดพลาดได้นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีฉากที่ไคโดเนี่ยถูกขายด้วยใช่ไหมครับให้กับพวกเหล่าทหารเรือนะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยอาจจะได้เห็นนะครับผมว่าตัวของพระราชานะครับของอาณาจักรวอดก้าเนี่ยพยายามขายเขาให้กับพวกทหารเรือนะครับเพื่อแลกนะครับผมการที่มีส่วนร่วมอยู่ในงานประชุมลิเวอรี่นั่นเองนะครับผมซึ่งพระราชานี่ก็อยากจะประชุมอะไรนักหนาก็ไม่รู้นะครับถึงขั้นที่ว่าขายไคโดกันเลยทีเดียวนะครับและต่อมาเราจะเห็นว่าไคโดเนี่ยอยู่ในห้องบัลลังก์นะครับผมด้วยโซ่ตรวนนะครับแล้วก็ถูกทหารเนี่ยหลายคนลักพาตัวไปนะครับแต่อย่างที่เรารู้ว่าเขาก็หนีออกมาได้นั่นเองซึ่งณตรงนี้เนี่ยก็เป็นข้อมูลเสริมนะครับเกี่ยวกับ spoil ครั้งที่สองนี้นะครับแล้วก็ใน spoil ครั้งที่สองนี้เนี่ยเราก็จะขอพูดถึงเรื่องของโมโมโนสุเกะซึ่งโมโมโนสุเกะใน spoil ครั้งแรกเนี่ยเราเพิ่งพูดคุยกันไปนะครับว่า ตัวของโมโมะเนี่ยจะหาวิธีเอาเกาะโอนิงาชิมะลงยังไงนะครับแต่ในตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยมาแล้วนะครับว่าเกาะเนี่ยได้ล่วงหล่นใกล้ๆเมืองหลวงและตัวโมโมะเองเนี่ยก็ล่วงหล่นที่ตรงนั้นเหมือนกันนะครับซึ่งก็ได้คำตอบอย่างรวดเร็วนะครับสำหรับโมโมโนสุเกะที่เราเนี่ยได้มีการพูดคุยกันไว้นะครับเรียกได้ว่าการสร้างเมฆเปลวเพลิงที่สามารถเอาเกาะโอนิงาชิมะเนี่ยออกมาจากเมืองหลวงได้เนี่ยน่าจะทำให้ตัวของโมโมะเนี่ยหมดแรงเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าใน spoil ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าโอนิงาชิมะเนี่ยตกใกล้เมืองหลวงใช่ไหมโมโมะเนี่ยก็ตกสู่เมืองหลวงด้วยพอดีเลยนะครับผมก็คือแบบตกพร้อมกันเลยคือแบบลากออกมาได้นิดนึงก็แบบหายไปเลยนะครับแล้วโมโมก็หมดแรงไปเลยแบบนี้หรือเปล่าก็ต้องรอดูกันนะครับแล้วก็อย่างที่เราได้พูดคุยกันไว้ใน spoil ครั้งแรกว่าตัวของล็อกเนี่ยไปโดนใจอะไรไคโดนะครับและไคโดเนี่ยไปทำอะไรให้ล็อกโดนใจซึ่งแน่นอนนะครับว่าตัวของไคโดในตอนนี้เนี่ยได้มีการบอกว่าขึ้นไปบนเกาะฮาจิโนสึนั่นเองนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นสวรรค์ของโจรสลัดและณตอนนั้นเนี่ยล็อกเพิ่งตามขึ้นไปทีหลังนะครับคิดว่าการอาละวาดของไคโดบนเกาะนี้เนี่ยน่าจะเป็นการอาละวาดที่ครั้งใหญ่มากๆเลยนะครับเผลอๆในเกาะนั้นเนี่ยไคโดเนี่ยน่าจะเป็นตัวเต็งสุดแล้วนะครับมันก็เลยทำให้ไคโดเนี่ยถูกจับตามองโดยกลุ่มโจรสลัดล็อกนะครับแล้วก็ได้ขึ้นมาเป็นนะครับผมเด็กฝึกหัดอยู่บนเรือกลุ่มโจรสลัดล็อกนี้นั่นเองนะครับพูดตรงๆนะครับก็คือแก่งจนเข้าตาว่าอย่างนั้นเถอะนะครับสำหรับไคโดในช่วงระยะเวลานั้นนะครับผมไม่งั้นเนี่ยล็อกคงไม่เอาขึ้นมาอยู่บนเรือแน่นอนนะครับถ้าไม่เก่งจริงนะก็เรียกได้ว่าเป็นการเปิดเผยที่สำคัญพอสมควรเลยและจุดสุดท้ายที่น่าจับตามองว่าไคโดเนี่ยแม่งมั่วนิ่มมากๆเลยนะครับผมตรงที่ว่าตัวเขาเนี่ยบอกคิงว่าเขารู้ว่าจอยบอยคือใครใช่ไหมจริงๆเนี่ยผมมองว่าไคโดเนี่ยมันไม่รู้หรอกแต่แค่มันสุ่มว่าใครเอาชนะเขาได้เนี่ยนั่นก็คือจอยบอยทั้งนั้นแหละอะไรทำนองนี้นะครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยไคโดน่าจะแข็งแกร่งมากนะครับจนทำให้คิงเนี่ยพูดออกมาเลยว่างั้นก็แสดงว่าไม่มีจอยบอยหรอกเขาคงไม่ปรากฏตัวขึ้นมาหรอกเพราะว่าคิงเนี่ยมั่นใจเลยว่าไม่มีใครสามารถเอาชนะไคโดได้นั่นเองนะครับคิงก็เลยพูดออกมาในทำนองนั้นแต่ณตอนนี้เนี่ยน่าจะหูตาผึ่งกันขึ้นมาแล้วแหละเพราะว่าลูฟี่เนี่ยแหละน่าจะเอาชนะได้นะครับแล้วก็เป็นจอยบอยสำหรับไคโดนั่นเองซึ่งคลิปในวันนี้เนี่ยก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้ากดกันแล้วแล้วรู้สึกว่ามีข้อมูลตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดนะครับสื่อสารผิดตรงไหนเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ